สวัสดีค่ะทุกคนอาร์โลเวมิงลาบะทีนี้เราถูกสูดเดสกันลงในปัะตูบิร์เชอร์เรนเราไปมาเพียบไปเลยปัทมาโซอุปมาลีกาโร่สีโด,ด,ดเรสสูเรสกันลงรีเวบเพียบไปเลยฉันซื้อเสื้อตัวนี้มาราคาถูกมากฉันหงาซื้อมาสุดลก็เวลาเรเสื้อตัวนี้ดีเอจ็จีราคาสีโน ถูกมากเอายะตอเรฉันซื้อเสื้อตัวนี้มาราคาถูกมากงาดีเองจีเวลาระเอัยนซีตอดาเบทุดรอยอุปมาลีการร้อขยาวเดนเนียมาตัวเนสกลงลีเพิปเยปะเรเขาถูกตำรวจจับเขาตูถูกขยาวเดตำรวจเยวปียราบา้า จับสุรากา้แแอแพนาบาถูกจับสุระออพังขงยารเหรโลเดเบียาบาเร่เขาถูกตำรวจจับตูเย,ย่พังขงยาเดที่อุบมาลีกาเล่ดูรูบาเบ่ขยาเดร่ปลูขยาเเรสุร้อคโคขยารเเรถจักรยานของฉันถูกขโมยไปเมื่อคืนนี้รถจักรยานสุรกาสเปของฉันง่ายเย ถูกขโมยไปอโคคัขนลายาเดเมื่อคืนนี้มานินยากะรถจักรยานของฉันถูกขโมยไปเมื่อคืนนี้งาเซเบยมนนิยากะอโคคัขนลายาเด ถึงจะพยายามแล้วแต่ก็ยังถูกบอนอยู่ดีถึงแน่แล้วนะคะตรัสแท้โซยินเนาะถึงแล้วยาวปีโรอดีเบยได้ถึงจะพยายามแล้วโซยินเนาะโจ้ za ณีดาดาวโรอดีเบยผิดตัวไปถึงแน่เหลียวแน่จาได้มาวับไปเลยโซยินเนาะดาดาวโรอดีเบยเปลี่ยนตัวไปแต่ก็ยังอยู่ดีโซยินเนาะบโลณีณีโรอดีเบยยาได้ถูกบอนโซดาก็တော့สุกันถี่ดาบา แต่ก็ยังถูกบ่นอยู่ดีบอลูนี่นี่บอลูเพียเพียสุกันที่นี่เดาเมถึงจะพยายามแล้วแต่ก็ยังถูกบ่นอยู่ดีโจซานี่ดาราวบอลูนี่นี่สุกันที่นี่เดาเมดีอุบมตลีกาโราถูกสุเรศกัลลังกามาเน่โลเดเบียาบาเนวิธีที่เขาเคดถูกแล้ววิธีสุรการนีแหละที่สุรการโรได้ตอโลเดเบียาบาเน่เขาตู เคสโซลาร์การ์ดเซนซาเร่ถูกแล้วแมนบีวิธีที่เขาเคดถูกแล้วตูเซนซาเรีนนีและแมนเน่แมนบีเพลงนี้จังหวะสนุกสนานฟังแล้วถูกใจจริงๆเพลงนี้ดีตะเชิงกะ จังหวะโซลาก์คร์สซีจลโลดีเนียมาต้อนองเทาบะเดะสนุกสนานโซลาก์กัตจวาร์เดะเปียวเชิบวยเก้าเนื้ลดเดเบียบาบะเดะฟังแล้วน่าท่งวีดอ๊ะถูกใจแต่โบจ่าเดะจริงจิงเดะเกะเพลงนี้จังหวะสนุกสนานฟังแล้วถูกใจจริงๆที่แตเชิงกัตจวาร์เดะซีจัชีเดะน่าท่งวีเดะเกะแต่โบจ่าเดะ พ่อครัวคนนี้ทำอาหารรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยพ่อครัวคนนี้สุราการรดีสโปมูโรบยวราบะทำอาหารสุรากาโรซาซาเชเบียวดารสชาติจัดจ้านสุรกากะเชงแอซะที่มีกุยลิลีล่เป๊นๆยาดาอเบียวชนะบะถูกปากสุรากากรกาเดนตุยดาคนไทยไทยลุมเยูรี พ่อครัวคนนี้ทำอาหารรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยที่สปพมูเย่เชงแง่เซซาซสาลูกา้าไทลุมโยริโกกระุ่นตุ้ยสีเด่รสชาติจัดจ้านลมาเต็มเลยเชงเง่เซลิลิเป็นเป้ซาซาลูกะยสาตาโการสจัดลงนำโยริเต็มเลยยาบาเลยงวดนี้ฉันถูกหวยรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดนี้ดีเด,ด้าวขดีเด้าแฝดฉันงา ถูกหวย,ยสุรากา er โรที่เป่าดารางวัลสุรากาโรสู่กบยราบะที่สู้เป่าเด๋่เนาะเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสุรากะนาโซงนั่นแปะสองตัวนั่งลงสุดยอน่าซนนั่งลงได้ที่เป่าเด๋ยลบยกระนาบะงวดนี้ฉันถูกหวยรางวัลเลขท้ายสองตัวที่จะเข้างานทีน่าวโซงนั่งลงได้เป่าเด๋ โอกาสดีๆมักจะมาถูกที่ถูกเวลาเสมอสำหรับคนที่พร้อมโอกาสดีๆสุรากะอกควยเยกงามักจะมาลาเลชีเดมักจะสุรากะเลชีดลเดโลเทเบยาบาเดถูกที่เน,นียแมถูกเวลาเฉม่เสมอสุรากะรออเมเดสำหรับอตวะ คนที่พร้อมอสินเธ่ชีตุดว้วยอสินเธ่ผิดตุด้วยหลุอธิเบยได้โอกาสดีๆมักจะมาถูกที่ถูกเวลาเสมอสําหรับคนที่พร้อมไอค้คนเยี่ยวเก่านี่ก็อสนินเธ่ชีตุด้วยอเมรันเฉิมันญามันยลลောက်ล่ะเลยชีเด